มาดูรถวันเดียวแล้วก็ผ่านเลยกลับยังไม่ถึงบ้านเลยใช่อนุมัติแล้ว
ยังไม่ถึงบ้านเลยอนุมัติอ๋อ พี่อ้อมนะครับ วันนี้เดินทางมารับรถที่สิทธิ์ออโต้ เดินทางมาจากจังหวัดอะไรนะครับพี่อ้อม
ประจวบค่ะ
ประจวบเหรอครับผมโอ้โห
ค่ะ
แล้วอย่างนี้รู้ช่องทางการติดต่อของสิทธิ์ จากช่องทางไหนอะครับ
ดู TikTok ค่ะ
ดู TikTok ใช่ไหมครับผมอ๋อ
ค่ะใช่ดู TikTok แล้วก็ติดต่อผ่าน Messenger แล้วก็น้องเช็คก็ติดต่อมาแล้วก็มาดูรถวันเดียวแล้วก็ผ่านเลย
อ๋อ ตัดสินใจวันนั้นเลยแล้วก็ผ่านเลย
ผ่านเลยค่ะ
อ๋อตอนแรกก็กังวลในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผมแต่พอมาถึงแล้วเป็นไงครับพี่ขั้นตอนการจัดไฟแนนซ์ยุ่งยากไหมครับพี่อ้อม
ไม่ยากเลยค่ะ
เนาะก็แทบจะ
กลับยังไม่ถึงบ้านเลยใช่อนุมัติแล้ว
ยังไม่ถึงบ้านเลยอนุมัติอ๋อแต่ก็มีเลิกวันนี้มารับรถ
ค่ะ
ใช่ครับพี่แล้ว ตัดสินใจที่ซื้อรถกระทางสิทธิ์ออโต้เนี่ยตัดสินใจด้วยเหตุผลอะไรเลยครับพี่อ้อมครับอันดับแรก
เหตุผลก็ ดูจากรีวิวที่ TikTok นะแล้วก็เทียบกับที่อื่นด้วยเหมือนกันไม่ใช่ดูที่เดียว
อ๋อ อ๋อโอเคครับผมแล้วพอมาดูเป็นไงครับถูกใจเหมือนในรูปภาพในรูปรถที่รีวิวใน
ดูหลายที่ <laughs> ดูหลายที่ ก็
TikTok ไหมครับ
ดีค่ะ
ดีใช่ไหมครับ
เหมือนค่ะ
โอเคครับพี่สุดท้ายนี้ผมเป็นตัวเช็คเป็นตัวแทนของสิทธิ์ออโต้ขอบคุณพี่อ้อมมากนะครับผมที่ให้สิทธิ์ออโต้ดูแลหลังจากนี้ก็มีอะไรบริการหลังการขายโทรหาเช็คได้นะครับผมก็เฮงๆรวยๆเดินทางขอให้ปลอดภัยสวัสดิภาพนะครับพี่อ้อมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ได้ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ